ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันศุกร์ที่ 28 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง ชัยชนะเป็นสิ่งที่แน่นอน จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่น คือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 12 ใน 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 7 อัครทูตเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วน ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว เขากำลังพูดถึงการต่อสู้อะไร เขากล่าวถึงเรื่องนี้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า ต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ วงเล็บในโลกหรือรอบตัวคุณ จงปฏิเสธที่จะแตกสลาย ท้อแท้ หรือจมอยู่กับความทุกข์ระทม จงใช้ความเชื่อของคุณ ความเชื่อของคุณคือชัยชนะที่ชนะโลกและความล้มเหลว การเสื่อมโทรม ความมืด ความชั่วร้าย และความเสื่อมโทรมของโลก ความยากลำบากทุกอย่างที่คุณเผชิญ คือโอกาสของคุณสำหรับคำพยาน ขณะที่คุณใช้คลังแสงที่น่าเกรงขาม นั่นคือโล่แห่งความเชื่อ นั่นคือสิ่งที่คุณได้รับคำแนะนำให้รับไว้เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับศรเพลิงทั้งหมดของมารร้าย วงเล็บเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 16 ด้วยความเชื่อของคุณ คุณสามารถที่จะดับ ต่อต้าน ทำให้ลูกศรเพลิงทั้งหมดของผู้ชั่วร้ายไร้ผลได้ อย่าคิดว่ามีความท้าทายที่คุณไม่สามารถเอาชนะได้ ไม่มีปัญหาใดที่มากเกินกว่าที่คุณจะเอาชนะได้ ด้วยโล่แห่งความเชื่อ คุณอยู่ยงคงกระพัน ไม่สำคัญหรอกว่าซาตานจะยิงลูกศรใส่คุณอย่างไร จงเข้มแข็งในความเชื่อ มันอาจจะเป็นเหมือนกับว่านรกทั้งหมดกำลังแตกออกมาในร่างกายของคุณ คุณรู้สึกเจ็บปวดและไม่สบายอย่างมาก ถึงกระนั้นคุณก็ต้องปฏิเสธที่จะยอมต่อความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บ จงใช้ความเชื่อของคุณ และในขณะที่คุณทำสิ่งนี้อยู่ จงระลึกถึงพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า วงเล็บเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 17 นั่นคือพระคำของพระเจ้าที่ถูกพูดออกมาจากริมฝีปากของคุณ ไม่สำคัญว่าความเจ็บปวดจะรุนแรงเพียงใด จงยืนยันการรักษาและสุขภาพที่ดีของคุณต่อไป อีกไม่นานความเชื่อของคุณจะมีชัย และคุณจะสามารถพูดเหมือนเปาโลว่า ฉันได้ต่อสู้อย่างเต็มที่ ฉันได้รักษาความเชื่อไว้ จงรักษาความเชื่อของคุณ และความมั่นใจในพระคำไว้อยู่เสมอ ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 35 พูดว่า เพราะฉะนั้นอย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่าน อันจะนำมาซึ่งบำเหน็จยิ่งใหญ่ อย่าพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า มันยากเกินไป ข้าพระองค์ต้องยอมแพ้ ไม่ จงต่อสู้ การต่อสู้แห่งความเชื่อเป็นการต่อสู้ส่วนตัวของคุณ และเป็นการต่อสู้ที่ดี เพราะว่าคุณชนะเสมอ จงสู้ต่อไป เพราะว่าชัยชนะของคุณเป็นสิ่งที่ถูกรับประกันไว้ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ไม่สำคัญว่าปัญหาในโลกนี้จะคือสิ่งใด นั่นคือ ไม่สำคัญว่าสิ่งที่ฉันเห็น ได้ยิน หรือรู้สึก จะเป็นอย่างไร ฉันเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าฉันเป็น ฉันมีสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าฉันมี และฉันสามารถทำสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าฉันสามารถทำได้ ฉันปฏิเสธที่จะยอมรับความเจ็บป่วย ความยากจน ความพ่ายแพ้ หรือยอมแพ้ ต่อสิ่งใดที่ขัดกับมรดกของฉัน ในพระคริสต์ ฉันยังคงสารภาพพระคำต่อไป เข้มแข็งในความเชื่อ ถวายพระสิริแด่พระเจ้า เพราะว่าฉันรู้ว่า ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ในตัวฉัน ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์